ส่งงานซ่อม NPE C 2002นะครับผมอ๋อ C 1800ขออภัย นะครับ อาการ ขึ้น protect หนึ่งข้างนะครับภาคขยายพังนะครับ อีกหนึ่งข้างไม่เสียนะครับ แต่ว่าเราถอดออกมาวัดค่าอะไหล่นะครับ วัดค่าอะไหล่เทียบเฉยๆแล้วก็เลยถอดออกมานะครับ แก้ไขเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากซ่อม C 2002 C 1800ตระกูล C ตระกูล NPE นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ 080-009-1699 นะครับ สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูนะครับว่ามีเสียงหรือยังนะครับ เช็คแล้วไฟอะไรปกตินะครับ ไม่ร้อนนะไอ bias ปกตินะครับ เหลือ ประกอบใส่ heat sink แล้วก็เอาไป test ใส่ dummy load อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผมมีเสียงปกตินะครับนะ bias อะไรต่างๆก็ปกตินะครับ <coughs> ไดไม่ร้อนนะครับ เปิด test แป๊บเดียวไดก็ไม่ร้อน ปกติถ้ามันมีปัญหาไดพวกนี้มันจะร้อน เสียบปลั๊กก็ร้อนเลยนะครับเช็คไฟแล้วไม่รั่วไม่อะไรนะครับผมก็จะได้ทำการแก้ไข หลอด LED ด้านหน้าเครื่องให้ลูกค้าด้วยนะครับผมนะตัวนี้ อาการคือโดนน้ำโดนความชื้นมานะครับภาคขยายพังนะครับ ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า NPE C 1800นะครับ C 1800นะ1 2 3 4 5 6 7เอ๊ะ ทำไม C 1800แต่ว่า ทรานซิสเตอร์มัน เท่าๆกับ C 2002เขาน่าจะเพิ่ม ทรานซิสเตอร์มานะเนี่ย คิดว่านะ ปกติมันน่าจะ มีแค่1 2 3 4 5 6น่าจะมีแค่6ตัว นะ6ตัวหรือ7ตัวจำไม่แม่นเท่าไหร่นะ ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวประกอบแล้วก็ test นะครับสำหรับใครอยากซ่อม power amp ก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ อาการ protect ตัวนี้นะครับผมนะ ค่าใช้จ่ายเครื่องนี้ก็อยู่ที่750 บาทนะ750 บาทนะ อันนี้ลูกค้าเอามาส่งเองเอามารับเองนะ ก็จะไม่ได้เสียค่าส่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม นะ ประมาณนี้ 750 บาทครับ